วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ อ ขอถอนเงินออกจากเว็บ Adsoptimal นะครับ ซึ่งยอดขั้นต่ำที่จะ ถอนได้นั่นก็คือ ห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ วิธีการถอนก็ไม่ยากครับ เมื่อยอด ครบ ห้าสิบ หรือมากกว่านะครับ ก็ ล็อกอินแล้วก็เข้ามาที่หน้า Payout นะครับ หน้านี้นะครับ ด้านบนนี้ก็คือยอดเงินคงเหลือที่ เราทำได้ ในบัญชีนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ที่ หกสิบเอ็ด นะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็คือยอดเงินที่ เราเคยถอนไปแล้วนะครับ ส่วนการรับเงินตรงนี้ก็ตั้งเป็นจะมีให้เลือกเป็นเช็ค แล้วก็ PayPal ครับ แนะนำให้ใช้ PayPal นะครับเพื่อ แล้วตรงนี้ก็ใส่อีเมลของ PayPal นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นยอดเงิน ที่ต้องการถอนนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ หกสิบเอ็ด นะครับ ผมก็จะถอนสัก หกสิบ นะครับ เพราะว่าขั้นต่ำตรงนี้ ก็คือ ห้าสิบ นะครับ เขาจะเขียนไว้ตรงนี้ เรียบร้อยก็คลิก คลิกที่ Request Money Transfer ครับ โอเค เรียบร้อยครับ Your request has been saved เราก็สามารถเลื่อนไปดูด้านล่างนะครับ ตรงนี้ จะมีบอกนะครับว่าถอนเงินวันที่ สามสิบ ตุลาคม เข้า PayPal อีเมลนี้ จำนวนเงิน เท่าไหร่นะครับ อันนี้ หกสิบ ส่วนด้านล่างนี่ก็คือ จำนวนเงินที่ถอนไปแล้วนะครับ ด้านล่าง เมื่อเงินเข้าแล้วจะขึ้น fulfill นะครับ แบบนี้ เมื่อคลิกถอนเงินแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็รอเงินเข้าอย่างเดียวครับ ก็ไปทำงานอย่างอื่นต่อ ง่ายไหมครับสำหรับการถอนเงินกับเว็บ Adsoptimal นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ